สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นบันทึกการเทรดประจำวันพุธที่ แปด เดือน เจ็ด แล้วนะคะ สำหรับการเทรด tfex ในวันนี้นะคะ เราก็มีจังหวะได้เข้า action ตามสัญญาณ Divergence แล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองติดตามกันดูว่ามันเกิด Divergence ที่ Time Frame ไหน และเรา action อะไรไป รอดหรือไม่รอดเป็นยังไงติดตามกันดูนะคะ ในส่วนท้ายคลิปนะคะ เราได้ไปติดตามราคาทองคำกันเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าทองคำช่วงนี้ทำ New High อีกแล้วนะคะ ห้ามคลาดสายตาจริงๆ คือโซนนี้มันสำคัญและน่าจับตามากๆนะคะ ลองติดตามกันดูได้เลยค่ะ เวลาตอนนี้นะคะก็ สี่โมงยี่สิบสาม นาทีแล้วค่ะ มาติดตามตลาดกันนะคะ set ห้าสิบ Spot นะคะ ตอนนี้อยู่ที่ แปดเก้าแปดจุดห้า นะคะ ก็แดงๆมาเลย ส่วน Future Series U ยี่สิบ นะคะ เอ่อ อยู่ที่ แปดเก้าศูนย์จุดห้า นะคะ ก็ห่างกันประมาณ แปด จุดได้เลยนะคะ Discount อยู่ แปด จุดค่ะ ตามหลังตัว Spot อยู่ แปด จุดเลยนะคะ วันนี้ราคาเป็นยังไงบ้าง เมื่อวานนะคะ มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมที่เป็นโรยแดงๆแดงๆลงมา ทีนี้วันนี้นะคะ ตอนแรกอยู่โซนเดิม เหนือ เหนือเส้น เหนือกรอบสีเหลืองใช่ไหมคะ อยู่เหนือกรอบบนของวีคที่แล้วนะคะ แล้วก็อยู่ยึกยักยึกยึกยักอยู่โซนนี้ เสร็จแล้วช่วงบ่ายมานี้นะคะ มีดีดขึ้นไปหน่อย เหมือนกับว่า break high ของวันนะคะ แต่หลังจากนั้นยืนไม่ได้นะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยโรยตัวลงมา โรยตัวลงมาถึงแนวของโซนไหนเอ่ย ก็มาดูกันนะคะ อยู่โซน moving average ของ time frame หกสิบ นะคะ กราฟตรงนี้เป็น time frame หกสิบ นาทีนะคะ ก็ยังชนเส้นอยู่ แล้วก็แท่งก็ยังแดงอยู่ คือร่วงลงมาเยอะอยู่แล้วนะคะ ต้องดูนะคะว่ามันจะไหลพรวดลงไปหรือว่าตรงนี้จะรับได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าตอนนี้ยังแดงอยู่เลย แต่ว่าถ้าดูตามเส้น moving average โอเค มันเพิ่งตัดขึ้นมาเป็นเทรนขึ้นใน หกสิบ นาทีนะคะ แล้วก็ส่วนแท่งของ day นี่ก็ยังแดงแดงอยู่นะคะ แต่ก็เทียบกับชุดที่มันขึ้นมาตรงนี้ที่มันชุดเขียวๆขึ้นมาเล็กๆนะ ก็ตรงนี้ยังถือว่าย่อได้อยู่นะคะ มันยังไม่ได้แบบแรงมากนะคะ ก็ต้องดูกันนะคะว่า เอ่อ เส้นตรงนี้จะรับอยู่หรือเปล่า แล้ววันนี้นะคะ วันนี้เนี่ยมีจังหวะ action ไปด้วยนะคะในพอร์ต เดี๋ยวจะพาไปดูกันค่ะ พอดีตื่นมาตอนได้มาทันตอนตลาดตอนช่วงพักเที่ยงนะคะ พักเบรกเที่ยงเราก็มาเปิดกราฟดูว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ตอนพักเบรกเที่ยงก็เห็นมันยังไม่มีอะไรนะคะ ก็อยู่โซนตรงเดิมนี้ใช่ไหมคะ ลงไปนี้ ก็เลยย่อไปดูใน time frame เล็กลงนะคะ อ่า ตอนนั้นย่อไปดูที่ สิบห้า นาทีก่อนนะคะ เพราะเมื่อวานเราเจอ Divergence ใน สิบห้า นาที อ้าว อันนี้มาเปลี่ยนกราฟผิดนะคะ นี่เปลี่ยนไป day ก็เมื่อวานเราเจอ Divergence ใน สิบห้า นาทีนะคะ ก็เลยกะว่าจะย่อลงไปดูใน สิบห้า นาทีก่อน นี่นะคะ สิบห้า นาที ย่อลงมาชุดนี้ใช่ไหมคะ เมื่อวานนี้ที่เราเห็น เอ็ม เอ ซี ดี Divergence ตอนที่ตลาดเปิดในช่วงเช้า แล้วก็มันเกิด Divergence เสร็จแล้วก็ลงลงลงมานะคะ เสร็จแล้วพอมาช่วงวันนี้เนี่ยยังไม่มี Divergence นะคะ เพราะว่าลูกนี้มันเพิ่งจะเป็นลูกแรกใช่ไหมคะ มันยังไม่ได้เกิดลูกที่สอง ก็เลยย่อลงไปใน ห้า นาทีลงไปอีกหน่อยค่ะ เสร็จแล้วนะ ก็เลยย่อลงไปใน ห้า นาทีนะคะ นี่ อ่า พอ ห้า นาทีมันเกิดแบบนี้นะคะ จะชี้ให้เห็นเลย ห้า นาทีเราสังเกต เห็นว่ามันเกิด Divergence ตรงนี้ค่ะ ก็คือลูกนี้เนี่ยคือ คือ low ตรงนี้ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วมันมีสวิงหนึ่งสวิงลงมาทำ new low แลบมานิดนึง แต่ว่า เอ็ม เอ ซี ดี ยกขึ้นนะคะ จังหวะนั้นเนี่ยมันปิดเบรกเที่ยงตอนชุดนี้นะ ชุดนี้นะคะ แต่มันเกิด Divergence แล้วค่ะ ช่วงพักเบรกตอนนั้นนะก็ลงไปทานข้าวก็เลยคิดว่า อ่า เดี๋ยวพอตลาดขึ้นมาเนี่ย เปิดมาอยากจะเข้า buy นะคะ เพราะว่าเกิด Divergence อารมณ์ตอนนั้นมันเป็นแบบนี้ค่ะ เมื่อวานนี้เราเห็น Divergence ใน สิบห้า นาทีใช่ไหมคะ เราก็เลยคิดว่า เออ ชุดนี้มัน มันน่าจะเป็น Divergence เออ เราน่าจะเข้าได้ ซึ่งจริงๆอ่ะ โซนตรงนี้ต้องบอกว่าอย่างนี้นะคะ ตามแผนของจี้เนี่ย มันเป็นโซนก้ำกึ่ง ยังไม่ได้เป็นโซนที่เราควรจะเข้า buy นะคะ แต่เมื่อวานมันเป็นอารมณ์ว่าเราพลาดที่ไม่ได้เข้า Divergence เอ่อ ขา sell ลงมา ขา short ลงมานะคะ ซึ่งตรงนั้นเข้าได้ แต่เราไม่ได้ตื่นมาตอนเช้านะคะ ก็เลยไม่ ไม่ แล้วก็ไม่ได้ดู Divergence ตรงนั้นด้วย แต่วันนี้พอมาเห็น Divergence ตรงนี้ก็เลยคิดว่า เออ เข้าไปไม่เป็นไรนะคะ เสียเปรียบหน่อย โซนยังไม่ถูก ก็เข้าไปได้ ตอนช่วงบ่ายตลาดเปิดมามันเป็นอย่างนี้ค่ะ มันเปิดชุดนี้ใช่ไหมคะ เปิดแกลบขึ้นมานิดนึง แล้วก็มันอยู่แถวๆประมาณ เก้าศูนย์สาม แถวนั้นนะคะ ก็เปิดไป มันก็สวิงสวิงมีขึ้นไปหน่อยไปถึงถึงเกือบ เก้าศูนย์เจ็ด นะคะ แต่ก็ไม่ได้ปิดไง เพราะว่ายังกำไรนิดหน่อย และหลังจากนั้นก็โรยลงมาเห็นไหมคะ แล้วก็ทำโลตรงนี้นะ อยู่ตรงนี้เลยนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้คัดนะคะ เพราะว่าระบบของจี้คือไม่ได้ cut loss แบบนั้นนะคะ ใช้ตัวออปชันมาช่วยนะคะ ก็ต้องเดี๋ยวก็ต้องทำเข้าสู่ลูปต่อไป ถ้าไม้นี้มันผิดนะคะ แต่อันเนี้ยก็เอามาชี้แจงให้ฟังอธิบายให้ฟังว่าเอ่อเหตุผลของการเข้าเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรอ่ะเพราะเกิด Divergence นะ แต่ถ้าดูตาม moving average เห็นไหมคะ ตรงนี้เนี่ยมันเป็นเทรนขาลงแล้วใน time frame ห้า นาทีนะ อันนี้คือเอ่อ time frame ที่เรา action ซึ่งตรงนี้ก็จะย้ำให้ฟังอีกอย่างหนึ่งว่าเวลาที่เราเทรดด้วย Divergence นะคะ เนื่องจากเรากำลังหาจุดกลับตัวใช่ไหมคะ จุดกลับตัว จุดกลับตัว แปลว่าอะไรคะ แปลว่าเรากำลังสวนเทรนด์อย่าลืมนะคะ คือตรงนี้เนี่ยเห็นไหมมันจะต้องแบบเป็นเทรนด์สมมุติเราเป็นเทรนด์ขาขึ้น เราก็จะต้องมองหา bearish divergence คือมันจะกลับตัวลงเมื่อไหร่นะ อย่างนี้ อย่างอันนี้มันลงลงมาอยู่กำลังเป็นเทรนลง เราจะหา bullish divergence คือสวนทางว่ามันจะขึ้น ขึ้นไหม ขึ้นนะ ขึ้นมาถึงแบบเกือบเกือบเกือบเก้าศูนย์เจ็ด และอย่าลืมว่าในนี้มันเป็น time frame ห้า นาที อีกอย่างหนึ่งคือที่เข้าไปช้าจังหวะเข้า ถ้าเข้าตอนที่มันเกิด divergence เลยเนี่ย จังหวะที่มันตัดขึ้นแล้วลูกนี้มัน divergence เลยใช่ไหมคะ มันควรจะได้แถวๆประมาณ เก้าศูนย์หนึ่ง อ่ะ เก้าร้อย เก้าศูนย์หนึ่ง แถวๆนี้นะคะ ซึ่ง เก้าร้อย เก้าศูนย์หนึ่ง ถ้าเก็บสั้นๆก็ประมาณ ห้า จุดก็น่าจะได้อยู่ ห้าหก จุดนะคะ แต่ตอนนี้เราก็ไปเข้าประมาณ เก้าศูนย์สามจุดห้า ก็ขึ้นไปนิดหน่อยมันก็ประมาณ สาม จุดนะคะ ก็ยังไม่ได้ปิด ทีนี้เลยลงมาขาดทุนอยู่นะคะ ขาดทุนอยู่ แต่ไม่เป็นไร อันนี้คือจะมาบอกให้ฟังถึงเหตุผล แล้วก็อ่ะพอเขาผิดเป็นยังไงเห็นไหมคะ ผิดเราก็ต้องรู้ตัวว่าผิดต้องมีแผนรองรับ ถ้าระบบเราเป็นระบบ cut loss ก็ต้อง cut loss นะคะ อย่างมีท่านผู้ชมเนี่ยถามเข้ามาในเรื่องเอ่อคอมเมนต์ถามเข้ามาใน Facebook นะคะว่าเอ่อเมื่อวานที่มีพูดถึงเรื่องโซนโซนอ่ะที่จี้บอกว่ายังไม่ถึงโซนยังไม่ได้เข้า ก็เลยถามว่าไอเดียการเทรดโซนเป็นยังไง ก็อธิบายไปง่ายๆแบบนี้แล้วนะคะว่าโซนก็คือเราก็ดูว่าโซนที่เราจะเข้าอ่ะโซนที่เราจะเทรดนะคะ เช่นแบบนี้นะคะที่ตีกรอบไว้ว่ากรอบการเทรดก็คือ เราดูแล้วว่าราคามันวิ่งอยู่ในนี้นะคะกรอบสีเหลืองคือกรอบ week ที่แล้ว สีแดงคือกรอบมันที่แล้ว เราก็จะแบบมอนิเตอร์ได้นะคะว่าโอเค ราคามันอยู่ในกรอบช่วงไหนของโซนวิ่งของเรานะคะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเรามาย่อยดูอีกทีนึงอะว่า แนวรับแนวต้านอ่ะอย่างตรงนี้เนี่ยเห็นไหมมันขึ้นมาโดนแนวเส้นตรงนี้มันก็เป็นแนวต้าน เราก็ต้องจับจังหวะดูค่ะว่า พอมาถึงแนวต้านหรือแนวรับของเราเนี่ย มันราคาผ่านไปได้ไหมทำยังไง แล้วระบบเทรดของเราเนี่ยมันเป็นจังหวะเข้าตอนไหน เราเข้าด้วย Divergence คือไปสวนเทรนหรือว่าเราเป็น Trend Follower คือเข้าตามเทรนถ้าเข้าตามเทรนมันขึ้นอยู่ เราก็ต้องเราจะแบบรอ break out แล้วเข้าเลย หรือว่า buy on dip อย่างนี้นะคะ โซนเทรดก็คือเราแบ่งโซนว่าโซนนี้ฉันจะเข้าควรจะเข้า sell โซนนี้ฉันควรจะเข้า buy เป็นโซนที่ได้เปรียบในการทำอะไรแบบนั้นนะคะก็อันนี้ก็เป็นลักษณะหนึ่งในการแบ่งโซนเทรด ก็หวังว่าจะได้ไปต่อยอดไอเดียกันได้นะคะ เดี๋ยวตอนนี้สี่โมงสามสิบเอ็ดแล้วนะคะ ก็ตลาด run เอ่อ call market แล้ว ตัว set ห้าสิบ call market กันที่ แปดเก้าแปดจุดหนึ่งห้า นะคะ ส่วนตัว U Series U นะคะ ที่ประมาณ แปดเก้าสอง นะคะ ก็ discount อยู่ หก จุด แคบลงหน่อย แคบลงหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรากลับไปดูตรงนี้ที่ time frame หกสิบ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง อันนี้เอามาให้ดูความผิดพลาดไปแล้วนะคะ ที่เข้าด้วย Divergence <laughs> <laughs> ตรงนี้ก็ยังอยู่ที่โซนเดิมนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะคะ ว่าวันนี้จะปิดแท่งยังไง แต่ที่คิดว่าน่าจะแดงแบบนี้แหละ ก็น่าจะอยู่โซนนี้นะคะ แต่ตรงนี้ยังดู Divergence ใน หกสิบ ไม่ได้ เพราะ Divergence มันมันยังไม่ได้ลงมาอยู่โซนล่างเป็นก้อนเหมือนแบบนี้นะคะ อันนี้มันเป็นโซนบนอยู่เห็นไหมคะ อยู่โซนเหนือน้ำ เหนือศูนย์นะเหนือเส้นศูนย์นะคะ อืม โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันอีกทีช่วงท้ายตลาด tfex นะคะ ตอนนี้ก็ สี่โมงห้าสิบ นาทีแล้วนะคะ ท้ายตลาดของ tfex และเรามาดูกันนะคะ set ห้าสิบ ตัว spot นะคะ confirm ปิดไปที่ แปดเก้าแปดจุดสี่ห้า นะคะ ส่วนตัว ซีรีส์ U นะคะ ตอนนี้ยังวิ่งอยู่ที่ แปดเก้าสองจุดสาม นะคะ ก็ห่างกันประมาณเดิมนะคะ หก จุด แล้วก็อยู่ในโซนเดิมด้วยนะคะ ตะกี้ก่อนที่เราจะเบรกกันไปก็อยู่แถวแถว moving average ใน หกสิบ นาทีนี้แหละนะคะ ก็คาดว่าเหลืออีก ห้า นาทีเนี้ยน่าจะไม่ได้ไปไหนหรอก เพราะว่า spot มันก็ปิดที่ประมาณแถวแถวเดิมใช่ไหมคะ ก็คงจะอยู่ในโซนก้ำกึ่งนี้แหละ เดี๋ยวต้องคอยติดตามในวันพรุ่งนี้ต่อไปนะคะ เอ่อสำหรับเราก็อย่างที่แจ้งไปตะกี้นี้ก่อนหน้าว่าได้เปิด เอ่อ long ไปแล้วใช่ไหมคะ แถวแถว เก้าศูนย์สามจุดห้า ซึ่งเพราะว่าเกิด Divergence แต่มันเป็นการเทรดสวนเทรนด์และตอนนี้ก็ติดอยู่นะคะ หลังจากนี้เราก็มีแผนอยู่แล้วนะคะว่าใน loop ต่อไปหรือขั้นตอนต่อไปจะต้องทำยังไงบ้าง ซึ่งกลับมาในเรื่องโซนอีกทีหนึ่งสมมุตินะคะว่ากรณีอย่างเนี้ยถ้าจี้ติด position แล้วเนี่ยเอ่อก็จะไม่ได้ cut loss ใช่ไหมคะ เพราะว่ามี option คือคือมี cut loss แหละ แต่ว่าใช้ option มา cut loss นะคะ แล้วหลังจากนั้นนะถ้าจะเปิดเพิ่มเนี่ยการแบ่งโซนที่บอกก็คือว่าสมมุตินะคะว่าเราจะเปิด long เพื่อเพื่อเฉลี่ยต้นทุนอย่างนี้นะคะโซนที่แบ่งเนี่ยจะดูแล้วเราจะต้องดูว่าเราจะไม่เปิดซ้ำโซนเดิมค่ะ ถ้าเกิดสัญญาณ long สมมุตินะเกิดสัญญาณ long อีกนะคะ แล้วมันอยู่ในโซนแถวๆเดิมเนี้ยคือการแบ่งโซนของจี้ถ้าไม่เปิดซ้ำโซนเดิมเนี่ยคือหมายความว่าก็เช่นตอนนี้จี้เปิดไปที่ เก้าศูนย์สาม ใช่ไหมอ่ะจะไม่เปิด long อีกถ้าเกิดว่ามันอยู่ในโซนเดิมอะที่ประมาณเก้า เก้าร้อยห้าสิบอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าคือไม่ห่างจาก เก้าศูนย์สามอะห้าสิบ จุดก็จะไม่เปิดนะคะเพราะว่าถ้ามันอยู่ในโซนเดิมมันก็เหมือนกับว่าเราเปิดซ้ำโซนเดิมมี position ในโซนเนี้ยสมมุติว่ามันเกิดมันมัน sideway ในโซนนี้นะจินตนาการนะคะว่าถ้าเกิดว่าราคาไม่ไปไหนแล้วมันก็เป็น sideway จึ๊ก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 อย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวมันก็จะเกิดเอ่อ buy position อีกเกิด long signal อีกนะคะในอาจจะใน time frame ห้านาทีอีกแล้วสิบห้านาทีอีกแล้วก็มัน sideway นี่เนาะใช่ไหมคะมันก็แบบขึ้นไปลงมาเดี๋ยวก็เกิด long long signal อีกแล้ว long signal อีกแล้วถ้าเราไปเปิดทุก long signal ตรงนั้น มันก็คือทำให้ position เราอะบวมอยู่ในโซนนี้ก็คือโซนแถวๆเก้าร้อยแถวๆตอนนี้อยู่แถวๆเก้าร้อยจุดใช่ไหมคะ ก็คือทำให้เรามี position ในโซนเนี้ยมากเกินไป นะและโดยปกติอย่างตอนนี้เออที่เทรดก็แค่ position เดียวอย่างมากก็คือมีสอง position ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยติดเราก็คือติดก็ไม่เป็นไรนะคะเป็น indicator อย่างหนึ่งว่าหนึ่งเราจะไม่เปิดในโซนเดิมไม่ซ้ำโซนเดิมแล้วนะนั่นแหละค่ะก็คือเป็นการ mark เอาไว้แล้วว่าในโซนนี้เรามีทหารตัวนี้คุมอยู่แล้วนะ ถ้าเราถูกทางสมมุติว่าเดี๋ยวถ้าเกิดมันถูกทางไอ้ทหารตัวนี้ที่ติดอยู่ที่ยังออกรบอยู่เนี่ยยังไม่จบอ่ะ เดี๋ยวเขาเขาก็ต้องสามารถโจมตีได้ทำกำไรกลับมาได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นทำไมเราต้องเปิดซ้ำการที่เราเปิดซ้ำเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราเริ่มจะมีอีโก้แล้วเริ่มจะคิดว่าเฮ้ย ไม้เนี้ยสัญญาณต่อไปต้องถูกสิเราจะรีบเอาคืนรีบเอาคืนไม่ได้เลยนะคะคืออย่างนั้นแสดงว่าเรามั่นใจเกินไปแล้วก็ผิดวิธีค่ะไม่ถ้าเราผิด อย่าไปเร่งเอาคืนเราก็ยอมต้องยอมตรงนั้นแล้วเราก็ต้องมาหา หาทางแก้หาอะไรแก้ต้องไปหาอะไรมาชดเชยถ้าเราไม่ cut loss นะหรือถ้าเรา cut loss ก็ cut loss ไปแต่ถ้าเราไม่ cut แล้วจะถัวเฉลี่ย ใครที่ชอบถัวเฉลี่ยจี้ก็จะแนะนำเทคนิควันนี้เลยนะคะคืออย่าเปิดซ้ำโซนเร็วเกินไปส่วนใหญ่ที่จี้เห็นแล้วแบบ overtrade ง่ายๆคือสมมุติแบ่งว่าเราจะเทรดได้สิบไม้เข้าทีละสองไม้แต่พอมาดูอีกทีนึง เปิดไปครบสิบไม้เปิดทีละสองไม้แต่เปิดไปแล้วห้าครั้ง ผ่านไปอาทิตย์นึงกลับมาดูโอ้โหสิบไม้นั้นติดอยู่ในโซนเดียวกันหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะห่างกันไม่ถึงสิบจุดยี่สิบจุดอย่างเงี้ยค่ะมันก็ กระจุกอยู่ที่เดียวกันหมดก็คือเหมือนตายพร้อมกันหมดเลยค่ะมันมันเป็นการถัวเฉลี่ยโดยไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะคะก็ฝากในเรื่องถัวเฉลี่ยตรงนี้ไว้แล้วก็อาจจะเป็นไอเดียในเรื่องการแบ่งโซนเทรดนะคะ ตอนนี้สี่โมงห้าสิบห้าแล้วปิดหรือยังเอ่ยอ่าปิดพอดีเลยนะคะ ก็ ตัวฟิวเจอร์ซีรีส์ U ยี่สิบนะคะ confirm ปิดไปที่ แปดเก้าสองจุดหก นะคะ ห่างกับตัว set ห้าสิบ Spot ที่ปิดไปที่ แปดเก้าแปดจุดสี่ห้า เนี่ยห่างกันประมาณหกจุดนะคะเกือบเกือบหกจุด แล้วก็กรอบการวิ่งของซีรีส์ U วันนี้นะคะ มี low อยู่ที่แปดเก้าศูนย์แล้วก็ high อยู่ที่แปด เออโทษนะคะ เก้าศูนย์หกจุดแปด ก็ประมาณสิบเจ็ดจุด กรอบการวิ่งประประมาณนี้เลยนะคะประมาณเกือบเกือบยี่สิบจุดถ้าเราสังเกตนะตอนที่มันขึ้นไปแล้วแบบที่มีกำไรแถวๆเกือบเกือบเก้าศูนย์เจ็ดเนี่ยยังคิดเลยเออก็ยังคิดถึงระยะกรอบอยู่ว่าเออตอนนั้นมันวิ่งมาประมาณ น่าจะสิบจุดได้แล้วเออเดี๋ยวถ้าเกิดมันวิ่งเกือบเกือบสิบเจ็ดจุดเกือบไม่ถึงยี่สิบจุดเนี่ยเผื่อจะปิดทำกำไรนะคิดว่าน่าจะมาถึงยอดนี้อะไรประมาณนี้ มโนไปเรื่อยนะคะสรุปมันกลับตัวลง <laughs> ก็ติดอยู่ไม่เป็นไรนะคะ เท่ากับว่าในหกสิบนาทีเนี่ย ต้องดูว่าพรุ่งนี้จะหลุด หลุด moving average ตรงนี้เลยไหมตอนนี้มันแบบเพิ่งจะเริ่มตัดขึ้นนะคะ ไม่รู้จะยืนได้ไหมเพราะแท่งนี้ก็ไม่ค่อยสวยด้วยเป็นแท่งแดงนะคะ ส่วนใน day นะ แท่ง day จบยังไงเอ่ย ก็อย่างที่ตะกี้เราดูกันนั่นแหละ เหมือนเดิมนะคะ เป็นแท่งแดงที่เหมือนลงลงลงมา ก็ต้องดูว่าจะพักตัวหรือว่ามันจะกลับตัวลงเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็ติดตามกันไปนะคะ เดี๋ยวเราก็ตอนนี้ไปดูต่อกันที่หน้าพอร์ตเลยค่ะว่าได้เปิด position ไปจริงๆ ยอมรับว่าเราติดอยู่จริงๆนะคะ ไปติดตามกันเลยค่ะ ก็อันนี้นะคะ position ที่ได้เปิดเอาไว้ เอาให้ดูกันก่อนเลย ก็ match ไปแล้วที่ เก้าศูนย์สามจุดห้า ก็คือช่วงตอนที่ตลาดเพิ่งเปิดหลังจากพักเที่ยงมาเลยนะคะ เปิดไปเสร็จก็เท่านี้เลย กำไรไปแป๊บหนึ่งหลังจากนั้นก็ลงมาติดลบนะคะ มาตามเก็บราคาออปชันกันเลยค่ะ ตอนนี้ strike price นะคะของ เอ ที เอ็ม อยู่ที่ระดับ เก้าร้อย นะคะ น่าจะโซนๆเดิมนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ เก้าร้อย จุด ก็มาดูกันนะคะ วันนี้ฝั่ง put ออกเขียวนะคะ เพราะว่ามันจะออก put น่าจะทั้งวันอะออกลงลงนะคะ ทั้งวัน มันก็เลยออกเขียวมากกว่าทางด้านฝั่ง put นี่นะคะ เราก็เก็บราคาไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะค่อยๆไล่ขึ้นไปนะคะ จะได้เก็บราคากันไป ตึ๊ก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 ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ โอเค เก็บเอาไว้ค่ะ เพราะว่าบางทีตอนวันหยุดเนี่ยจะมาลองเอ่อทำทดสอบกลยุทธ์เนี่ยก็ต้องมาคอยเก็บราคาตรงนี้กันนะคะ โอเค หลังจากนี้เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปดูที่ตรงหน้าพอร์ตกันต่อนะคะ ว่าหลังจากวันนี้เปิดตัวฟิวเจอร์ตัวนี้เพิ่มขึ้นมานะ เป็นยังไงบ้างนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็มี สาม ตัวที่อยู่ในพอร์ตนะคะ มีออปชันสองตัวที่เปิดไว้ตั้งแต่วันแรกเลย แล้วก็มีฟิวเจอร์ตัวนี้นะคะ ตัวออปชันก็อย่างที่เห็นนะคะ ตัวหนึ่งติดลบ อีกตัวหนึ่งอ่ะบวกนิดเดียว มันก็ไม่ได้ cover กันหรอกนะคะ แต่ว่าอันนี้ไม่เป็นไร เพราะว่าเราก็ไม่ได้หวังจะทำกำไรกับมันนะคะ เอามาเปิดเป็นเพื่อสร้างกลยุทธ์เท่านั้นเองค่ะ ก็ฝากติดตามกันไปนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปดูที่ Payoff Chart กันหน่อยค่ะ ว่าหลังจากเปิดฟิวเจอร์มานะคะ ตอนนี้ Payoff Chart เป็นยังไง อ่า เป็นแบบนี้นะคะ ก็สามตัวนี้นะคะที่เรามีจากที่ตะกี้เราดูที่หน้าพอร์ตมา Payoff Chart ตอนนี้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ก็ยังมี Max Loss เหมือนเดิมนะคะ เอ่อ อยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ดูตรงนี้ก็ได้นะคะ Maximum Loss เขาจะแจ้งมาให้เห็นเลย Maximum Profit Unlimit นะคะ <laughs> แต่ก็คงไม่ได้ถึงขนาดนั้นหรอก ไม่ได้คาดหวังขนาดนั้นนะคะ Total Cost Total Margin นะคะ ก็เรียงขึ้นมาให้ตามนี้เลย ก็เดี๋ยวดูพรุ่งนี้นะคะว่าเราจะได้ปิดทำกำไรตัวนี้ไหม หรือว่ายังต้องรอต่อไปนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ช่วงท้ายนี้เราไปติดตามราคาทองคำกันก่อนนะคะ เพราะว่าทองคำช่วงนี้น่าสนใจจริงๆนะคะ ห้ามคลาดสายตาเลยค่ะ ตอนนี้อยู่กันที่กราฟทองคำนะคะ ซึ่งตรงทางด้านขวามือนี้เป็นกราฟ เอช หนึ่ง นะคะ ก็คือ หนึ่ง แท่ง หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ กรอบเนี่ยเราได้มีการปรับนะคะ คือจบ หนึ่ง วันเราก็มาปรับ หนึ่ง วัน อันนี้คือของเมื่อวานนะคะ High เมื่อวาน Low เมื่อวาน วันนี้อยู่ตรงนี้นะคะ ราคาวันนี้เป็นยังไง ก็คือเปิดมาตอนเช้าเนี่ยไม่ได้ย่อลึกเลยนะคะ อยู่แบบโซนบนเลย เหมือนย่อมานิดเดียว แล้วหลังจากนั้นเบรกขึ้นมาทันทีเลยนะคะ ไม่พูดพร่ำทำเพลง ไม่มีการลีลาแล้ว เบรกขึ้นมาก็ทำ New High ไปเลย ซึ่ง New High ตรงนี้เนี่ยมันเป็น New High ในรอบ แปด ปีนะคะ อย่างที่วันก่อนเราได้ดูไปแล้ว ที่ในคลิปของ Gold นะคะ ที่เราวิเคราะห์กัน เส้นนี้นะคะ คือเป็น แปด ปีที่แล้วเคยทำ High ณ จุดนี้มา และเดี๋ยวมันจะมีอีกจุดหนึ่งด้วยนะคะ ซึ่งจะสามารถดูที่ในกราฟ Week ได้นี่นะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูในคลิปนั้นก็ได้นะคะ วันนี้เราจะเนี่ยเรามีตีเส้นไว้ละ มันอยู่โซนนี้แล้วนะคะ ก็ขึ้นผ่านมาละ เดี๋ยวเราต้องจับตาดูเลยค่ะว่าโซนนี้จะผ่านไปได้ไหม เพราะว่ามันมันสำคัญนะคะ โซนนี้เคยเกิดมาตั้ง แปด ปีที่แล้ว แล้วก็เป็นจุดที่สำคัญด้วย ถึงได้บอกนะคะว่าทองคำห้ามคลาดสายตาเลยค่ะช่วงนี้ ทางตรงกราฟอันนี้เป็นกราฟ day นะคะ หนึ่งช่วงเวลาตรงนี้ระหว่างจุดปะทางนี้ถึงจุดนี้ก็คือ หนึ่ง เดือน นี่เป็นกรอบเดือนที่แล้ว เดือนนี้เนี่ยเพิ่งเริ่มต้นเดือนก็เบรกขึ้นมาเลยนะคะ แต่ต้องดูว่ามันเป็นการเบรกจริงไหม เบรกหลอกหรือเปล่านะคะ เพราะว่าทองคำชอบทำท่า false false break เป็นประจำนะคะ ส่วนตรงกลางเนี้ยเป็นแท่งหนึ่งเอ่อสี่ชั่วโมงนะคะ หนึ่งแท่งคือสี่ชั่วโมง สี่ชั่วโมงถ้าเราเทียบกรอบ กรอบนี้คือ week ที่แล้วนะคะ สัปดาห์ที่แล้ว สัปดาห์นี้เปิดมาสามวัน เพราะว่าทองคำไม่ได้ปิดวันจันทร์นะ จันทร์อังคารพุธกลางสัปดาห์แล้วเนี่ยผ่านมาครึ่งทางแล้ว ก็ขึ้นมาตลอดเลยนะ เบรกตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลย แล้วก็เหมือนจะยืนได้แล้วด้วย เพราะว่าจังหวะนี้มีย่อนิดนึงนะคะ แต่ว่าที่เราสังเกตกันแล้วก็มาจับตากันนะคะ คือมันมีเริ่มจะมี Divergence นะคะ ในใน day เห็นชัดเลยเนี่ยมันเกิด Divergence อาจจะนะ เพราะว่าเราต้องดูว่าลูกนี้มันยังไม่จบ มันยังไม่ confirm ถ้าสมมุติมันขึ้นแบบแรงแล้วเดี๋ยวลูกนี้มันอาจจะกลายเป็นโตขึ้นมาเป็นภูเขาเท่านี้ก็ได้ ก็จะไม่เป็น Divergence แล้วนะ ใน สี่ ชั่วโมงนะ สี่ ชั่วโมงตรงนี้เป็น Divergence ชัดเจน แต่ว่าลงมานิดเดียวก็คือชุดนี้ลงมานิดเดียวเห็นไหมคะ เสร็จแล้วขึ้นต่อ ลูกนี้ก็ต้องดูว่ามันจะ Divergence หรือเปล่านะคะ อันนี้เป็นความน่าสนใจของทองคำนะคะ ที่ว่าจะขอมาจับตาดูในช่วงนี้นะคะ อันนี้สำหรับใครที่เทรด Gold Online Future นะคะ ก็เอาไปอ้างอิงได้ เพราะว่าราคามันจะพอๆกันนะคะ ในของ เอ่อ Gold Online Future ของไทย น่าจะต่างกันนิดหน่อย ตรงนี้เป็นในโบรกของ Forex นะคะ ก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งแปดศูนย์หนึ่ง นะคะ ประมาณโซนนี้ คือโซนแนวต้านอันนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นะคะ ก็จำเป็นโซนๆเอาไว้ได้ เราไม่ได้ต้องไปเป๊ะๆกับมัน เดี๋ยวยังไงมาติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้นะคะ ว่าจะเป็นยังไงทั้ง tfex แล้วก็ Gold ด้วยนะคะ ทีนี้มีท่านผู้ชมท่านหนึ่งขอให้วิเคราะห์เข้ามานะคะ ตัว Brent Crude Oil นะคะ แต่ทีนี้ปกติจะไม่ได้เทรดพวกน้ำมันเลย ก็ฝากแจ้งไอตัวชื่อ pair มันหน่อยนะคะ อย่างอันนี้เป็น เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี ใช่ไหมคะ จะได้จะได้หาได้ถูกคู่นะคะ จี้ไปดูใน Trading View มันมีหลายตัวมากเลยนะคะ ส่งมาแล้วเดี๋ยวยังไงจะไปดูแล้วก็วิเคราะห์ให้ตามตามระบบของจี้แล้วกันนะคะ เพราะว่าปกติไม่ได้เทรดน้ำมันเลย แต่ว่าก็เดี๋ยวจะลองวิเคราะห์ดูให้ค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้กันด้วยนะคะ ถ้าใครยังไม่ subscribe ก็ฝาก subscribe กันได้นะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ